แรงงานต่างด้าวอยู่ทนกว่าแรงงานไทยจริงหรือไม่คะ
จริงแล้วก็ไม่จริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่จากประสบการณ์พี่นะที่อื่นพี่ไม่ทราบแล้วกันเพราะว่าอันนี้บอกจากประสบการณ์แล้วกันถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคนไทย100คนกับต่างด้าว100คนถ้าเทียบแล้วก็ต่างด้าวอยู่ทนกว่าเรียกว่า 80% แล้วกันอาจจะมีอีก 20% ที่ไม่ทนคือเข้ามาเยอะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ออกน้อยอยู่นานเปอร์เซ็นต์ออกน้อย ขยันทำงานกว่าไหมก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จากประสบการณ์ผมนะเรื่องความขยันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากคือแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่เขามาในฐานะแรงงานใช้แรงอย่างเดียวถ้าเกิดว่าเมื่อกี้บอกเรื่องขยันขยันไม่ขยันผมคิดว่าขึ้นอยู่กับคนคุมที่ station ทำงานเช่นของผมเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เนาะก็มีงานคัดงานตัดงาน packing อะไรแบบนี้คนคุมได้ประสิทธิภาพผมคิดว่าเขาก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพตามทำไมอยู่นานกว่าคนไทยก็เพราะว่าเขาน่าจะมีทางเลือกน้อยกว่าแล้วก็น่าจะหางานยากกว่าคนไทยด้วยถ้าออกไปแล้วก็ไม่รู้จะมีรับทันทีเลยไหมออกแล้วไปอยู่ที่ไหนคือส่วนใหญ่แล้วอะต่างด้าวเนี่ยเวลาเขาไปทำงานแรงงานเนาะที่โรงงานนั้นๆเขาจะมีเหมือนกับจ่ายค่าห้องจ่ายค่าที่พักให้แล้วแต่เนาะที่เราก็มีนะคนละครึ่งก็อย่างน้อยมี support เรื่องค่าที่พักแล้วก็มีเรื่องแบบค่าเดินทางมาบางคนเดินทางมาแบบทางช่องทางธรรมชาติบางคนเดินทางมาทางถูกกฎหมายคือแล้วแต่มันมีหมดเลยนะแต่ของโรงงานเราบอกก่อนนะถูกกฎหมายหมดประมาณนี้
ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะ แค่ไหนถึงไล่ออกค่ะ
แค่ไหนถึงเชิญออกดีกว่า
ค่ะแค่ไหนถึงเชิญออก
<laughs> มีทั้งเชิญออกแล้วก็ไล่ออกแต่ส่วนใหญ่จะเชิญออกนะ ไล่ออกคือมันน่าจะต้องหนักมากแต่ก็มีนะ คือเชิญจะเชิญดีๆไงไล่คือแบบไปเลยทันทีอะไรอย่างนี้แค่ไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะแบ่งเป็น 2-3 เรื่องใหญ่ๆเอาถ้าหนักสุดเลยก็เป็นทุจริตอันนี้ไล่เลยอันนี้ทันทีนึกออกว่าทันทีเลยคือไม่เก็บไว้2เป็นแนวขาดลามาสายบ่อยคือแบบเกิน limit ที่เราตั้งไว้แล้วแล้วก็ยังไล่อันนี้ก็ เชิญออก <laughs> เชิญออกพูดกันดีๆ3ทำผิดกฎบริษัทหรือว่า ทำผิดหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายผิดพลาดบ่อยแล้วกันในหน้าที่ของตัวเองเช่นจะซื้อสั่งของไปแล้วมีใบสั่งของมาจากฝ่ายแบบแล้วคุณไม่จัดซื้ออันนี้ก็คือผิดแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอ่ะแต่ถ้าบ่อยๆมันร้ายแรงแล้วนี่บอกว่า1ครั้ง2ครั้งก็ไม่เท่าไหร่3ครั้งไม่เป็นไร4ครั้งมีไอ้นิดเริ่มละเริ่มโดนหมายหัวแล้วนึกออกไหม4ครั้งแล้วยิ่งถ้าเป็นในเวลาใกล้ๆกันก็จะโดนหมายหัวเมื่อก่อนนี้พี่ไม่ได้มีระบบเหมือนจดบันทึกก็เอาผิดใช่ไหมโอเคเอาผิดก็พูดกันทีนึงตอนนี้ผิดแล้วจดบันทึกนะมีโปรแกรมจดบันทึกเหมือนโปรแกรม HR เนี่ยเราจดบันทึกมาเลยปีนึงหรือ6เดือนเราค่อยมาประเมินแล้วถ้ามีแบบนี้เราจะไม่ใช้เขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ใช้อารมณ์ตัดสินสมมุติว่าเดือนที่6โอ้แม่งทำแย่มากโอ้ยไอ้เนี่ยแม่งไม่เอาแล้วเพราะมันแย่แต่ว่าจริงๆ 1-5 เขาอาจจะดีมาตลอดนึกออกปะเมื่อกี้ยกตัวอย่างแผนกจัดซื้อเนาะแผนกอื่นสมมติฝ่ายแบบแล้วกันดีไซน์แบบนี้มาผิดซึ่งแบบเคยสอนแล้วคุณก็ผิดผิดซ้ำผิดอีกอยู่เรื่อยๆถ้ามัน 2-3 ครั้งแล้วมันเกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะเชิญออกครับแต่ว่าไอ้เชิญออกทำผิดพลาดน้อยนะแต่ว่ามีเพราะว่าพอมันผิดแล้วมันทำให้แผนกอื่นมันทำงานลำบาก ยกตัวอย่างแล้วกันที่งานตัวเองผิดแล้วคนอื่นทำงานลำบาก มี QC มีผู้จัดการฝ่ายผลิต QC ยังไงครับก็คือไม่ QC ของแล้วปล่อยของออกมาไม่ดีคนที่ซวยคือ1เซลล์โดนด่าก่อนเลยลูกค้าเขาไม่ด่า QC แน่นอนนะนึกออกปะไอคนรับหน้าแม่งคือเซลล์2ก็คือโฟร์แมนที่ไปตรวจหน้างานอ่ะโดนอีก2คนเนี้ครับแบบมันเหมือนท้อแท้ใจอ่ะแล้วก็คือไม่แก้ไขสักทีนึกออกปะโฟร์แมนเขาก็ตรวจงานถ้าโดนลูกค้าด่าลูกค้าเขาก็ไม่เข้าใจเราอยู่แล้วว่าเราจะแก้ตัวยังไงมันก็ผิดจริงๆก็คือก็ปล่อยอ่ะผู้จัดการฝ่ายผลิตผลิตไม่ทันโฟร์แมนรายงานมาที่ผู้จัดการผลิตแล้วช่วยทำงานแก้นี้ให้หน่อยหรือว่าช่วยทำอันนี้ให้ทันเวลาหน่อยนะคุณก็ไม่ report ทำให้เขาไม่ทันไม่จดบันทึกจัดของให้เขาไม่ครบแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆแบบ4 5 6 7 8 เดือนก็เป็นอย่างนี้เรื่อยไอ้แบบนี้ต้องเชิญออกเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนร่วมงานมันท้อแท้แบบเราก็ทำของเราดีแล้วทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้หัวหน้าของหัวหน้าไม่จัดการอะไรเลยเหรอเขาก็จะคิดแบบนี้ไงทำไมยังเอาคนนี้ไว้อยู่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าถ้าจะไล่ออกหรือว่าเชิญพนักงานออกถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องทุจริตคิดว่าควรจะมีระบบบันทึกเราจะได้ไม่ใช้อารมณ์ในการตรวจสอบหรือไอ้ระบบบันทึกเนี่ยมันก็จะดีแต่ว่าคุณจะเพิ่มเงินเดือนคุณจะมีโบนัสอะไรต่างๆนานาเนี่ยพวกนี้แหละจะเป็นข้อมูลเป็น Data เอามาวิเคราะห์เราก็จะไม่ขึ้นเดือนด้วยอารมณ์สมมติท้ายปีโหแม่งทำงานดีไหมแม่งมันประจบเราหรือว่ามันทำงานดีแค่ท้ายปีแต่ก่อนหน้านั้นโอ้โหผิดกระจายเลยเราไม่ได้เอามาคิดก็จะแบบเพิ่มเงินให้เขาหรือ พนักงานคนนี้ไม่เคยทำผิดอะไรเลยแต่เราเหมือนกับไม่ได้สัมผัสเขาอะอะไรแบบเนี้ยก็จะแบบไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเขาด้วยอารมณ์เพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเหมือนกับห่างพนักงานนี้ทำงานห่างกับเราคือเขาทำงานนะแต่อาจจะไม่ค่อยเจอเราเท่าไหร่ก็ควรจะมีระบบบันทึกครับ
เรื่องต่อไปนะคะ ความรักในบริษัท
ความรักเป็นยังไงครับ
ก็ อยากทราบถึงประสบการณ์ที่พี่เบิร์ตเจอมาค่ะว่ามันมีผลกระทบต่องานยังไงบ้าง มันดีกว่าหรือว่ามันอาจจะแบบว่ามีปัญหามากกว่าอะไรอย่างนี้
โอเคจริงเรื่องนี้มันก็ซับซ้อนนะความรักมันปัจเจกแต่พี่คิดว่าเอาพูดถึงเรื่องความรักก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็คงมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอ่ะและถ้ามันเกิดขึ้นจากสองฝ่ายคือถ้ามันรักด้วยกันทั้งคู่อ่ะพี่ว่ามันก็โอเคเลยมันก็น่าจะทำให้ชีวิตกระปรี้กระเป๋าทำงานได้ดีขึ้นมีจุดมุ่งหมายในชีวิตส่วนตัวพี่อะไรคิดว่ามีความรักในที่ทำงานก็สำหรับพี่โอเคแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่เมื่อไหร่ที่มันมีความรักแล้วอีกฝั่งมันไม่ได้รับตอบอะไรแบบเนี้ยมันเกิดการเมืองได้เลยนะบางทีเช่นแบบว่ามีก่อนหน้านี้เป็นกลุ่ม5คนเนาะอาจจะมีผู้หญิงผู้ชายผสมกันนี่แหละแต่แล้วอาจจะมีคนนึงแอบรักอีกคนนึงในกลุ่มแต่ปรากฏเขาไม่ชอบไอคนที่แอบรักเนี่ยอาจจะแบบโดนตีตัวออกห่างมาเลยนึกออกปะกลายเป็น 4-1 แล้วอะไรแบบนี้หรือว่าไอคนที่โดนชอบอาจจะไม่อยากอยู่ในกลุ่มเพราะไม่อยากเจอไอคนที่มันชอบเราที่มันแอบชอบเราแบบเนี้ยก็มีบรรยากาศเข้าไปมันกลิ่นมันไม่ดีเลยอ่ะมันแบบว่านี่เกิดขึ้นจริงๆนะแล้วก็บ่อยก็บ่อยด้วยอ่ะมันกลายแบ่งพรรคแบ่งพวกอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะแบ่งพรรคแบ่งพวกประมาณนั้นเลยแต่ถ้าเกิดสองคนรักกันได้ก็ส่วนใหญ่แล้วดีไอเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเนี่ยไม่ค่อยมีอาจจะมีตรงที่แบบว่าสมมุติว่าเขารักกันแล้วใช่ไหมเขาอาจจะย้ายไปอยู่ด้วยกันเดินทางมาด้วยกันวันไหนมีคนนึงหยุด <laughs> มีคนนึงหยุดตามอะไรแบบนี้แต่พี่คิดว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะหรอกจริงๆมันเหมือนกับก็แยกกันมาทำงานได้แต่ว่ามี มีเรื่องเล่าดีๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เคยมีพนักงานคนหนึงเหมือนกับเขาน่าจะเป็นเครียดมั้งอาจจะทำงานเครียดเยอะแล้วซึมเศร้าอะไรแบบเนี้ยเคยมาปรึกษาพี่แบบว่าไม่อยากจะมาทำงานเลยอะไรแบบนี้แล้วก็อยากจะขอไปพักที่บ้านอะไรเหมือนกับไม่อยากมาทำงานแล้วอะปรากฏว่ามีรักกันในออฟฟิศนะครับเจอเพื่อนในออฟฟิศเนี่ยแหละเราก็รักกันปรากฏก็คืออัปเดตอีกทีนึงก็คือสุขภาพจิตเขาดีขึ้นอยากจะมาทำงานอะไรอะไรก็ดีขึ้นก็คือประมาณนี้เอาที่ไม่ดีอีกที่ไม่ดีก็มีถ้าเกิดไม่ได้รักกันจริงเนี่ยจะแย่เลยคือเหมือนกับ ไปมีอะไรกันข้างนอกเนาะแต่มันไม่ได้เกิดจากความรักอะมันไปมั่วแล้วเกิดท้องขึ้นมาแล้วก็เสียทั้งคู่เลยไอ้คนนึงที่ท้องมันก็มีผัวมีเมียกันหมดแล้วนึกออกปะก็เนี่ยพาเสียไอ้แบบเนี้ยก็มีคือมันอย่างนี้ก็ไม่โอเค นั่นแหละครับ
เรื่องต่อไปนะคะ เป็นชู้กันในบริษัท
เป็นชู้กันในบริษัทใช่ไหมขึ้นชื่อว่าคำว่าเป็นชู้เนี่ยมันไม่ดีแน่นอนละมันจะมีปัญหาตามมาอีกโอ้108ทั้งเรื่องครอบครัวเขาคือเป็นชู้แสดงว่ามันต้องมีอยู่แล้วหนึ่งแล้วก็มันก็บวกอีกหนึ่งมันจะเป็นขี้ใช่ป่ะชู้เนี่ยถ้าเกิดใครเจอมากกว่าขี้นี่มาคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยนะ แต่ว่าที่เคยเจอก็คือเอ้ยไม่แน่มันอาจจะเคยเจอเว้ยคือเป็นหนึ่งในทีมงานแล้วกันแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเอฟเฟกต์บริษัทเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับเขามีแฟนอยู่ที่ประเทศไทยใช่ป่ะแล้วเขาก็มีแฟนอยู่ประเทศเขาด้วยเหมือนกับเขามีมาก่อนทำงานที่นี่แล้วอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหากับเราเท่าไหร่นึกออกป่ะแต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างนี้คือไอ้ที่บอกว่ามีแฟนอยู่ประเทศเราแล้วก็มีแฟนประเทศเขาใช่มาเพิ่มแฟนประเทศเราเป็น2แฟนประเทศเขาอีกหนึ่งแม่งเป็น3เหมือนกับเป็นชู้3ครอบครัวแบบเนี้ยไอ้แบบนี้จะเริ่มมีปัญหาแล้วคือเหมือนกับเก็บความลับไม่อยู่อะจนเหมือนเขาต้องเรียกพนักงานคนนี้กลับประเทศเหมือนกับไม่ไว้ใจแฟนแล้วนึกออกปะ อันนี้คือแบบหนึ่งตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเลยก็คืออันนี้ไม่ดีมากๆเลยนะเด็กฝึกงานจบปุ๊บ มามีอะไรกับพนักงานประจำของเราจนท้องขึ้นมาซึ่งพนักงานประจำของเราคนนี้ก็มีลูกมีเมียแล้ว แบบเนี้ยคือเหมือนอันนี้ผิดทั้งคู่เลยนะคือผิดทั้งคู่เลยอันนี้มันทำให้เหมือนกับครอบครัวไอ้ฝั่งที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำงานแบบกังวลอ่ะก็จะมีปัญหาเรื่องเงินตามมาอีกนึกว่าพอมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอื่นมันก็จะตามมาเต็มเลยเว้ยไอ้ตัวเด็กฝึกงานเองที่มีก็ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยเอาว่าง่ายๆเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วก็พลาดมีลูกกันปัญหาพ่วงมาอีกก็คือตัวเด็กมันก็เป็นปัญหาสังคมอีกนึกออกป่ะใครจะเลี้ยงตัวเองก็ต้องทำงานอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นแบบวนลูปพอเด็กโตมาไม่มีคุณภาพมันก็จะลูปนี้มันก็จะวนไปเรื่อยๆเป็นปัญหาสังคมถ้าตัดเรื่องอีกฝ่ายหนึ่งมีผัวเมียอยู่แล้วนะเรื่องท้องตอนยังไม่พร้อมเนี่ยก็คือสำคัญมากๆแต่นี้แม่งบวกท้องยังไม่พร้อมบวกกระชู้อีกนึกออกป่ะไอ้เหี้ยปนกันมั่วซั่วเลยทีนี้จะทำอะไรก็คิดดีๆก่อนทำ
ค่ะเรื่องต่อไปนะคะ สัญญาว่าจ้างจำเป็นหรือไม่คะ
สัญญาว่าจ้างคิดว่าจำเป็นมากครับคือตัวสัญญาเนี่ยมันสำคัญมากทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างนะคือเราคุยอะไรกันไว้พูดลอยๆแป๊บเดียวมันก็หายไปกับสายลมทั้งตัวพนักงานเองมันก็อาจจะเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง ทั้งที่คุยกันแล้วนะบางทีคุยวันนี้พรุ่งนี้มันก็คุยกันคนละเรื่องแล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นสัญญาว่าจ้างเนี่ยมันจะเป็นมากๆทั้งเรื่องเงินเดือนเรื่อง detail การทำงาน job description เรื่องคุณจะมาทำงานวันไหนมั่งกี่โมงเรื่องเงินพิเศษต่างๆนานาที่ตกลงกันไว้เรื่องกฎระเบียบบริษัทอะไรพวกเนี้ยก็คือมันควรจะระบุในสัญญารอบแรกเพราะว่านี้มันจะใช้ยาวเลยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ได้มีสัญญาว่าจ้างเพราะคิดว่าเนาะจริงๆไม่เกี่ยวเลยคนน้อยไม่เกี่ยวคุณจะมี1คนมันก็ควรมีสัญญาไว้เพราะว่าคนคนนั้นเราอาจจะทำให้เขาเราอาจจะมีปัญหากับเขาหรือเขาอาจจะมีปัญหากับเราเนื่องด้วยไม่มีสัญญานี่แหละอ้าวพี่ตอนนั้นปีที่แล้วพี่พูดอย่างนี้อ้าวเดือนนั้นพี่พูดอย่างนี้สัญญาว่าจ้างใช่สัญญาเวลาจะให้เงินหรือจะจ้างอะไรพิเศษหรือคุยอะไรไว้อะจริงๆแล้วควรจะเป็น paper สรุปอีกทีนึง น้อยที่สุดเลยนะคุณคุยอะไรสั้นๆอันนี้นอกเหนือจากสัญญาว่าจ้างคุยอะไรไว้เสร็จปุ๊บ คุณไลน์คือบริษัทถ้าเกิดไม่อะไรยุ่งยากเขาจะใช้ Trello ใช้ Stack Slack อะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่าเรียกว่าประเทศไทยแล้วกันไลน์คุณไลน์ทิ้งไว้ก็ได้คือคุยเสร็จปุ๊บสรุปแล้วก็ไลน์ส่งหากันเวลาจะมาหาอ๋อพี่เคยพูดไว้แบบนี้นะครับน้องเคยพูดไว้แบบนี้นะครับคือพี่คิดว่ามันสำคัญมากเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเคยมีเคสตกลงเงินเดือนกันไว้สมมติ 20,000 ตัวพี่เองนะนี่โอเคครับคุณทำงานผ่านโปรแล้วผมให้เงิน 19,000 เสร็จตัวพนักงานก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคครับได้เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นแม่งไม่มาทำงานพี่ก็ส่งเอ้ยทำไมวะอ่ะไปดูในสัญญาอ้าวสัญญาเขียนว่าถ้าผ่านโปรให้ 20,000 ไอ้ฝั่ง HR มันก็ไม่ให้เอกสารเรามาไงอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วนี่จริงๆตัวพนักงานเนี่ยเขาน่าจะคุยกันแล้วถ้าคุยกันไม่มีปัญหาเราตกลงกันแล้วนี่นึกออกปะหรือว่าให้เงินเพิ่มหรือว่าเราสั่งงานเด็กไว้แล้วเด็กไม่ได้ทำงานอ้าวคุณสัญญากับผมแล้วนะว่าคุณจะทำอะไรแบบนี้นึกออกปะ นั่นแหละเพราะนั้นควรจะมีเลย
พนักงานโดนตำรวจจับกลางดึก
เรื่องมันมีอยู่ว่าจริงมันเป็นถ้ากลางดึกนั่นหมายความว่าเราเลิกงานแล้วนะผมก็นั่งกินข้าวกับครอบครัวปกตินี่แหละ อยู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาเป็นปกติคนนี้ก็จะไม่ค่อยโทรมาเป็นพนักงานแผนกหนึ่งแล้วกันโทรมาแล้วก็บอกพี่ครับผมโดนตำรวจจับครับช่วยมาประกันตัวหน่อย ก็คือเขา เมาแล้วครับ อาจจะไม่ได้เมาอ่ะแต่ว่าโดนตำรวจเป่าอ่ะ เขาก็นั่นแหละ เหมือนกับเคลียร์กันไม่ได้มั้งก็ไปกันที่โรงพักเลยผมก็งงอ้าวแล้วทำไม เพื่อนพ้องถึง หรือว่าครอบครัวอะไรเงี้ยไม่มีช่วย จือเรื่องแบบเนี้ย <laughs> ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกมันบ่อยมากที่แบบพนักงานทั้งคนไทยเองทั้งต่างด้าวเองคือมีเหมือนกันเลยเหมือนกับอาจจะถ้าต่างด้าวก็เหมือนกับตำรวจจะเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยก็โดนจับถ้าเป็นคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็เรื่องแอลกอฮอล์นี่แหละ หรือว่าขับรถไปชนหรืออะไรประมาณเนี้ยเกี่ยวกับการจราจรนี่แหละก็สุดท้ายแล้วอะเหมือนกับเขาก็ดูเหมือนจะมีเพื่อนเยอะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้จนต้องโทรหาผมหรือว่าโทรหาบริษัทให้บริษัทช่วย เราทำยังไงใช่ไหมก็คือถามก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายแล้วเท่าไหร่คือเราไม่อยากให้พนักงานเราอะนอนที่สถานีตำรวจอยู่แล้วอะเพราะมันจะมีประวัติเนาะแต่ว่าตอนนั้นมันเหมือนกับอาจจะเป็นแฟนเขาอะโทรมาขอให้ช่วยอะไรแบบนี้คือประวัติมันน่าจะมีไปแล้วอะก็เลยในคืนนั้นทางบริษัทก็ได้ช่วยไปประกันตัวเพราะว่าเหมือนกับครอบครัวเขาไม่มีเงินไม่พอหรือไปหายืมเพื่อนฝูงก็ <laughs> น่าจะไม่มีอะไรประมาณนั้นก็คือให้บริษัทช่วยบริษัทก็ช่วยไปแล้วก็เดี๋ยวให้เขาผ่อนคืนมาคือน่าจะเรียก2-3 หมื่นเนาะประกันตัวผมไม่แน่ใจคือสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะฝากถึงพนักงานแล้วกันเพราะว่าผมพูดในฐานะเจ้าของบริษัทนะตัวผมอะถ้าเกิดว่าโดนอะเรามีเงินประกันตัวแล้วนึกออกปะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเคสแบบเนี้ยตัวพนักงานอะเขาก็จะต้องหาคนช่วยอะแล้วบางทีมันไม่มีคนช่วยจริงๆก็อยากจะให้ถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็คือพักอยู่ที่บ้านไม่ก็ไปกับเพื่อนหรือไม่ก็แท็กซี่ถ้าเกิดเขาโดนบันทึกประจำวันไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีประวัติว่าง่ายๆเลยสมมุติว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนใช่ปะถ้าเกิดเขาไปเช็คประวัติกับกรมตำรวจก็จะขึ้นเลยอ๋อพนักงานคนนี้เคยโดนจับเมาแล้วขับหรือเคยโดนเป่าแอลกอฮอล์แล้วโดนจับอะไรแบบนี้ถ้าเรื่องนี้เนาะบริษัทยังไม่เสื่อมเสียถ้ามันจะเสื่อมเสียก็น่าจะแบบมีเรื่องมันต้องแบบถ้าใส่เสื้อบริษัทเราอยู่แล้วไปทำอะไรที่มันกระทบกับคนหมู่มากน่าจะเสื่อมเสียแต่นี้มันแค่คนเขาคนเดียวไงเขาโดนเป่ามันไม่มีใครเสียหายนึกว่า เขาคนเดียว
ค่ะข้อต่อไปนะคะลูกค้าพูดจาไม่ดีกับพนักงานแต่จะพูดจาดีกับเจ้าของธุรกิจอันนี้จริงหรือไม่คะ
มีทั้งจริงและไม่จริงครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องเนี้ยที่เจอเองหรือว่ามีคนมาบอกเอาส่วนใหญ่แล้วกันเนาะจริงๆแล้วจะถ้าตามเมื่อกี้ที่บอกมันจะไม่มีทางเจอกับพี่อยู่แล้วนึกออกปะเพราะพี่เป็นหัวหน้าเขาก็จะพูดจาดีกับพี่ตลอดถ้างั้นพูดในมุมที่แบบคือจากประสบการณ์ก็คือเคยเจออยู่แล้วเหมือนกับว่าเราไปติดตั้งบ้านลูกค้าอะไรแบบนี้หรือว่าขายของแล้วลูกค้าแบบพูดจาไม่ดีอะไรแบบนี้ทั้งอาจจะใน social network หรือหน้างานเองก็มีเพราะทำเฟอร์นิเจอร์ไปติดตั้งอะไรแบบเนี้ยก็จะมีลูกค้าร้อยพ่อพันแม่ถ้าเกิดเขาพูดจาไม่ดีกับพนักงานเนี่ยแล้วตัวพนักงานมาบอกเราใช่ไหมเราก็คงฟังเล่าเรื่องก่อนให้เขาเล่าก่อนว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วก็ต้องไปถามของฝั่งลูกค้าด้วยคือเหมือนกับเช็คอะมันต้องเช็คทั้งสองฝั่งว่าบางทีไอตัวพนักงานแล้วมันอาจจะไม่ชอบขี้หน้าลูกค้าก็ได้วะหรือลูกค้ามันอาจจะไม่ชอบพนักงานเราก็มันมีทั้งสองหรือทั้งสองคนไม่ชอบกันแต่ว่าถ้าเกิดมันแยกกันระหว่างเรื่องงานกับเรื่องไม่ชอบขี้หน้ากันมันถ้ามันแยกกันได้มันก็จะให้ความเคารพกันเหตุการณ์มันจะเป็นประมาณว่าพูดจาไม่ดีเลยจากที่เจอนะส่วนใหญ่แล้วเอาพนักงานฝั่งเราแล้วกันจะไม่กล้าดีกว่าเรียกว่าไม่กล้าพูดจาไม่ดีกับลูกค้าหรือว่าจะไปกวนประสาทเขาอะบางทีลูกค้าบอกว่าเขาพูดจากวนประสาทอะไรแบบเนี้ยเอาจริงๆเลยพนักงานของบริษัทพี่นะไม่เคยพูดจาไม่ดีกับลูกค้ามันไม่กล้าอยู่แล้วนึกออกว่าถ้ามันทำอย่างนั้นมันเหมือนกับเสี่ยงชีวิตมากที่จะโดนที่แบบเล่นอ่ะมันไม่มีใครเอางานไปแลกกับแค่แบบคำพูดที่แบบจะไปกวนลูกค้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วจริงๆก็ลูกค้าอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะจัดด้วยการแต่งกายหรือว่าหน้าตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือกิริยามันอาจจะไม่ได้แบบผู้ดี100%นะเราก็เป็นแนวลุยๆนึกออกว่าตัวพนักงานเราเองก็เหมือนกันเขาก็เลยแบบอาจจะดูแบบเกลียดพนักงานเราบางทีมันก็มีเหมือนกันเราทำได้ก็แค่เอาจริงนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หนักหนามากแล้วเกิดเป็นจริงๆขึ้นมาเราทำได้แค่ปลอบพนักงานเราแต่ว่าจริงๆความจริงมันก็โหดร้ายลูกค้าบางคนมันก็ไม่ได้สนใจแบบเรื่องพวกนี้ไงก็คงว่าไม่เป็นไรเราทำงานของเราให้ดีที่สุดพอแต่ถ้าเกิดเขาคุกคามเราด้วยคำพูดที่แบบไม่ไหวจริงๆจริงๆเราก็จะบอกพนักงานนะก็คือ keep calm คือแบบคุมสติให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วถ้ารู้สึกว่าอันนี้มันเกินไป ถ้าไม่ไหวจริงๆใช่ไหมพูดยังไงดีถ้าเป็นคำพูดจริงๆเนาะถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะคือเดินออกมาฟังเราบอกนะเราก็จะบอกคุณเดินออกมาอย่าเพิ่งเจอหน้ากันดีกว่าแต่ถ้าเขาทำร้ายร่างกายเมื่อไหร่คุณป้องกันตัวได้เลยแต่ดีที่สุดก็คือออกมาให้เร็วที่สุดออกมาจากสถานการณ์นั้นเร็วที่สุดแต่ถ้าเกิดทำร้ายร่างกายไปแล้วออกมาหรือถ้าไม่ไหวคุณก็ป้องกันตัวไปแล้วก็แจ้งความแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเคลียร์กันอีกทีหนึ่งประมาณนี้
ค่ะหัวข้อถัดไปนะคะ เมื่องานผิดพลาดหัวหน้าที่ดีจะช่วยแก้ปัญหาไม่ใช่มัวแต่ตามหาคนผิด
เห็นด้วยครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็มีครับอันนี้เหมือนกับเห็นมาในโซเชียลในเพจหนึ่งเขาโพสต์มาผมเลยอยากจับประเด็นนี้มาคุยกันหน่อยพี่คิดว่านะหัวหน้าส่วนใหญ่ที่พี่เจอมาเขาหาทางแก้ให้แน่นอนแล้วเขาก็ต้องไปหาคนผิดด้วยถ้าปล่อยคนผิดไว้หมายความว่ายังไงสมมติว่าในทีมเรามี5คนใช่ป่ะโอเคคุณเจอปัญหาแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวมันต้องแก้แบบนี้นะคุณทำแบบนี้แล้วก็จบไปใช่ป่ะไอ้ผิดก็ปล่อยไปรอบที่2มาปัญหาเดิมเลยหรืออาจจะปัญหาใหม่ก็ได้ก็ผมก็บอกวิธีแก้ไปคุณต้องแก้1 2 3 4ก็แก้ไปแล้วก็ผ่านไปอีกสัปดาห์นึงมาปัญหามาแล้วผมก็แก้ไปแล้วปรากฏว่ามันไม่หาคนผิดเลยเว้ยปรากฏคนผิดแม่งมาจากคนเดิมทั้งนั้นเลยแต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆนึกออกป่ะปัญหาแบบนี้จะเกิดอะไรครับถ้าตามหัวข้อนี้เลยนะหัวหน้าที่ดีจะช่วยแก้ปัญหาไม่ใช่มัวแต่หาคนผิดอาจจะตัดคำว่ามัวแต่ไปมันต้องหัวหน้าที่ดีช่วยแก้ปัญหาแต่คนผิดก็ต้องหาด้วยนึกออกว่าถ้าเกิดไม่หาคนผิดจะเจออะไรครับในทีมเซ็ง toxic นั่นหมายความว่าอะไรคนที่ผิดอยู่เนี่ยมันจะทำให้อีก4คนในกลุ่มนี้มี5คนเนาะ1คนผิดอีก4คนต้องรับผิดชอบไปด้วยคุณบอกว่าคุณจะให้ลงโทษทั้งทีมไหมหรือจะลงโทษคนคนนั้นคนเดียวเอาจากประสบการณ์พี่แล้วกันเนาะประสบการณ์ที่พี่เจอพี่คิดว่าถ้าเป็นพี่มันต้องดูเป็นเรื่องๆไปแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะผิดที่ตัวบุคคลเรื่องความรับผิดชอบแล้วกันสมมติส่งงาน เรื่องส่งงานไม่ตรงเวลานี่อาจจะต้องโทษหัวหน้าด้วยแล้วก็โทษตัวคนในทีมด้วยนึกออกปะแต่เรื่องความละเอียดแล้วกันบางอย่างหัวหน้ามันเช็คไม่ได้อะพูดตรงๆเลยบางอย่างเราเข้าไปไม่ถึงอะสมมติงานแม่งต้องแบบทำ10อย่างกว่ามันจะส่งงานได้ป่ะสมมติแม่งไปอยู่ที่ step ที่1มันผิดเราไม่ลงไปลึกขนาดนั้นแล้วอะเราไม่มีเวลาไปเช็คละเอียดขนาดนั้นแล้วนึกออกป่ะบางทีมันแบบไปส่งงานลูกค้าแล้วอะแล้วแม่งถึงเพิ่งรู้ว่าผิดอะไรแบบนี้อันนี้มันตัวบุคคลจะชัดนึกออกป่ะแต่ถ้าเหมือนกับเราสั่งทั้งทีมแล้วเดี๋ยวคุณต้องทำแบบนี้นะครับแล้วมันเป็นงานกลุ่มที่มันต้องช่วยกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะรับผิดชอบทั้งทีมไปสมมติว่าฝ่ายผลิตแล้วกันมันมี defect เนาะอาจจะแบบเห็นชัดเจนเลยเป็นรอยขีดข่วนบนไม้ของเรา มันต้องผ่านสถานีตัดไม้ สถานีปิดขอบไม้ สถานี packing เฮ้ยคุณจะไม่เห็นคุณจะไม่เห็นเลยเหรอผ่านมาตั้งหลายแผนกไอ้แบบเนี้ยไม่ได้นี่หว่า QC Delivery แล้วคือเราต้องดูก่อนเฮ้ยมันชัดเปล่าคือถ้ามันชัดอ่ะคุณต้องเห็นมาแล้วทุกแผนกไม่ใช่คุณปล่อยผ่านมาแบบนี้เอออย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยทั้งทีมครับไม่ใช่ตัวบุคคล
จ้างคนที่มีอายุดีกว่าวัยรุ่นจริงหรือไม่คะ
ตอบยากเลย เพราะว่ามีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีผสมกัน มันข้อดีคนละแบบ ถ้าเกิดจ้างวัยรุ่นเลย หรือว่าเด็กจบใหม่แล้วกัน หรือคนที่อายุยังไม่เยอะ ก็ feel แบบ กระตือรือร้นกว่า แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนอีกนะ จากประสบการณ์ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มันจะกระตือรือร้นอีกนะบางคนเขาแบบปัญหาชีวิตเยอะทั้งที่ก็เป็นเพิ่งจบใหม่มาทำไมปัญหาชีวิตเยอะจังขี้เกียจบ้างก็มีขาดลามาสายบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันแก่เลยคือมึงขาดลามาสายบ่อยมาก แต่คิดว่าอ่ะเรื่องไอเดียหรือเรื่องความคิดน่าจะเอาเป็นว่าน่าจะใกล้เคียงกับเราดีกว่าก็เราก็ยังอายุไม่เยอะนะต่างกันไม่เกิน10 ปีอะอ่ะ10นิดๆก็ได้ แต่ก็คือเหมือนกับยังฟังเพลงยังดูการ์ตูนโซเชียลมันก็ยัง feed คล้ายๆเดียวกันอยู่อะนึกออกเรื่องราวมันก็ยังแบบ connect กันได้อยู่คุยกันพอรู้เรื่องอยู่ แต่ถ้าแบบอายุเยอะแล้ว เช่น50 60 ก็จะได้อีก feel หนึ่งพูดถึงส่วนใหญ่เรียกว่ามีวุฒิภาวะอารมณ์จะนิ่งกว่าไม่สวิงเยอะแล้วก็เรื่องขาดลามาสาย <laughs> เอาจริงแม่งน้อยน้อยกว่าวัยรุ่นอีกวัยรุ่นแม่งขาดลามาสายลาเยอะกว่าป่วยบ่อยกว่าคนแก่งงเลยเนี่ยทำงานมาคนที่มีอายุ 50 ขึ้นไปหรือ 40 จะไม่ค่อย ถึงแม้ว่าป่วยเขาก็จะมาเหมือนกับมีความรับผิดชอบมากกว่าทำงานที่ได้รับมอบหมาย ถ้าเป็นคนที่มีอายุแล้ว ส่วนใหญ่พี่จะรับเป็นแรงงานบริหารจะเคยรับมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ success ปัจจุบันก็ยังหาอยู่นะ รับแนวบริหารเนี่ยแต่ถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ประสบการณ์เช่นสมมติฝ่ายแบบแล้วกันเด็กจบใหม่แน่นอนก็คือไม่มีประสบการณ์ก็คือต้องมาสอนใหม่แต่ก็คือเขาพร้อมเรียนรู้ คือคนที่มันแบบเรียนรู้ได้ตลอดก็มีไอคนที่แบบเก่งมาแล้วอ่ะไม่เรียนรู้เนี่ยก็จะยากหน่อย จะยากที่สุดเลยก็คือให้ไปอยู่กับหัวหน้าที่ไม่ใช่เรา หัวหน้าที่เป็นพนักงานนะว่า อันเนี้ยจะมีแบบคอมเมนต์กันเฮ้ยมึงไม่ได้เก่งกว่ากูนี่หว่ากูเก่งกว่ามึง แต่เขาเป็นหัวหน้าก็จะแบบไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่แบบเนี้ยมีก็จะลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นมันต้อง weight กันอะแต่ละมันอยู่ที่ความต้องการเรามากกว่า ถ้าเกิดว่าอยากเอามาเป็นไม่ได้เป็นหัวหน้าทำตามคำสั่งได้เลย ไม่ต้องแสดงไอเดียอะไรเยอะผมคิดว่าเด็กจบใหม่ได้ แต่ถ้าต้องการให้เสนอไอเดีย concept แนวบริหารต้องคุมคนไม่ได้เลยเด็กจบใหม่ อันนี้จากประสบการณ์เนาะเด็กจบใหม่ที่แบบพร้อมจะลุยงานบริหาร พร้อมคุมคนก็อาจจะมีแต่จากประสบการณ์ผมก็คือ <laughs> ยังไม่มีเลย เคยลองเหมือนกันนะคุณไม่ได้เอาไม่อยู่ เหมือนกับเขาไม่เชื่อว่าตัวเอง ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนเป็นตำแหน่งนั้นนะอ่ะสมมติผมให้เด็กจบใหม่มาเลยเฮ้ยเดี๋ยวคุณคุมทีมนะ10 คน เขาไม่เชื่อว่าเขาเป็นหัวหน้า ให้ดาบไปแล้วไม่ฟัน ให้ปืนไปแล้วไม่ยิง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ mindset ของแต่ละคนเลยไม่เกี่ยวกับอายุ